บัดนี้ ขอเสิญหันโสดตั้ง มาฟังเรื่องนิทานธรรมฟังแล้วจำคติพจน์ประโยชน์คุณไหลล้น สาธุชนทั้งข่ายจงตั้งใจโจดจ่อฟังเอา เด้อยุ่มพอทั้งยุ่มแม่ออกเท่าอย่างเอาห่วงห่วงแต่นอน บทสลับซับซ้อนเป็นก้อนไม้น้ำสมัย คอยฟังไปทรงใจเจตพินิจต้องให้ตวงสั่ง ตั้งใจฟังแต่ตอนต้นจนถึงปลายหอดไทยเรื่องลาพากันนั่งทัวสีเหลืองกำลังออกสตาร์ทเครื่องตะเบียงห่อสู่ที่หมาย ละฉันสิพาเลี้ยงใหญ่ไปสมเบิงเมืองสวรรค์ผู้โดยสารนั่นคือยุมที่นั่งออโซซอง ถือทำน้องของทำทานโพธิยันเพิ่นสอนสั่ง สามชีวิตสิเอวังฟังต่อไปหากสิหูเห็นแจ้งแห่งคดี และในตอนนี้ฝ่ายมันดาสิเก้าสี่สอนสั่งดอกยังบวชสมกับเป็นเสาพุทธศาสใจไก่แผ่วยาทิมเทวนิ้วเสือยาคือเสือที่ลงป่าคุณบิดอนมันดาสอนบุตรตาลูกแก้วได้ฟังแล้วอย่าล่วงเกิน เอออย่าให้คนเขาได้เอิ่นว่าแนวนอทอลาพี่ยาลาวีผู้มีคุณพ่อแม่ปุ่นปองเลี้ยง อย่าถกเถียงเสียงกาดาปะน้ำพองขับไหล ทั้งลูกสายลูกสะใภ้จงจำไว้ให้หินตอง อย่าเป็นไม่ที่ตั้งปองผิดของเหตุศีลธรรมอย่าทำกรรมกระทำเวรบาปเกณฑ์ให้วนนอน ลาฟังเมสอนทั้งสองลาทั้งบุตรตาสุนิสายาเครื่องห่อนโกดง่ายพากันเอาใจใส่ประสานงานซอยคำไม่ทำสั่งว่าเต็งกินนา ยาสิวันตั้งแต่ลิ้นลมปากแสลงจ่าหูสินทานภาวนาเข้าวัดว่าแต่ยังน้อย เดินตามห้อยพุทโธเจ้าสัพพัญญูเพิ่นสิปองยาทานงลำพองยิงพยองเลือนบ้านย้ำคานเสียนังเอา เอออย่าเป็นเสืออึ้งเผาเบาส่วนประมาณโตอดโมโกทายาดาโทเสียงปล่อย อย่าสำอ้อยห้อยนิ่มฟ้าตีนแดงแข็งตีนยางเพียนขยันก่อสร้างอย่าห้ามห่างว่าห่างของ เออพอตายแล้วเฮาจะต้องสนองตอบว่าแทนคุณสละทุนทำท่านอุทิศผลดลช่วย โชคอำนวยในปีนี้ฟ้าฝนดีมีใส่ใจ แม่สิพาลูกใส่กะเพียงสีลูกสะใภ้ ทำบุญให้ พอผู้ตายนั่นละนา ลูกคำ เออ นอ